ครับ สวัสดีครับ ผมน้าชัยไก่เยียเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดกันในเรื่องหัวข้อ อย่านำไก่ปีกช่องนะครับ มาทำสายหรือทำพ่อพันธุ์นะครับ ไก่ปีกช่องนะครับ ไก่ปีกช่องคืออะไร ไก่ปีกช่องคือไก่ที่มีลักษณะปีกของเขานะครับ จะไม่ไม่สมบูรณ์นะครับดูในรูปนะครับ ในสมบูรณ์นะครับ ปกติปีกไก่ของเรานะครับ มันจะออกมา ลักษณะครบถ้วนทุกเส้นนะครับ แต่ไก่ปีกช่องคือมันจะมีอยู่ช่วงกลางปีกช่วงหนึ่งนะครับ มันจะไม่มีปีกขึ้นมานะครับ มันจะโบนะครับ มันทำให้มันไม่สวยงามดังรูปนะครับ ผมยกรูปมาดูนะครับ ไก่ปีกช่องนี่มันจะเป็นตั้งแต่ ตั้งแต่เล็กเลยนะครับ ตั้งแต่ ต้นกำเนิดตั้งแต่มันเล็กๆขึ้นมาเลย แล้วก็มันจะ ผม ได้ยินเขาคุยให้ฟังนะว่าไก่ปีกช่องเนี่ยมัน จะติดทางสายเลือดนะครับ สายเลือดผมก็ฟังมาผมก็รับรู้มานะครับ แต่ด้วยความที่เราเอา เป็นคนที่ชอบลองนะครับ แล้วก็อยากให้รู้จริงๆว่าเอ๊ะไอที่เขาพูดมานะมันอย่างว่าปีกช่องมันติดถึงสายเลือด มันติดเยอะไหมนะครับ ผมก็เลยเอ๊ะวันหนึ่งผมมีโอกาส ได้ไปเจอไก่ตัวหนึ่งเป็นไก่ปีกช่องนะครับ ไก่ปีกช่อง อ่ามันเป็นไก่เยียสวยนะครับ ตอนนั้นผมเห็นเขาลงขาย ราคามันไม่แพงนะครับ ราคามันพอฟังแล้วก็เป็นไก่ที่สวยมากสีออกสาสานะครับ สาสา ผสมปนสีเขียวนะครับ โอ้มีเครานี่สวยอย่างสวยรูปร่างโครงสร้างอะไรดีทุกอย่าง แต่เจ้าของเขาบอกว่าตัวนี้ขายลดราคาเพราะว่ามันปีกช่อง คือปีกมันไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่ไม่ ไม่ครบทุกเส้นนะครับ ปีกช่องทั้งสองข้างเลยตัวนี้ ด้วยความที่เรา อยากอยากลองนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบชอบทดสอบชอบทดลองนะครับ เพราะว่าการเรียนรู้ด้วยตัวเองนี่มันก็มีสีสันมีความมันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจลองไปซื้อตัวตัวนี้มาเอามาลองดู ดูเพราะดูเพราะว่าผิดถูกก็คือเรานะครับ มันจะได้เป็นประสบการณ์นะครับ ผมก็ไปซื้อมานะครับจาก โซนภาคกลางนะครับ ซื้อมาในดูใน Facebook นั่นแหละ ซื้อมาแล้วก็นำมาเพาะ เพาะอยู่สองแม่ ผมก็ทดสอบดูนะว่า ระหว่างสองแม่เนี่ยเป็นไก่ที่ ตัวหนึ่ง เอามาจากเขาเลยเออจะมาจากเจ้าเดียวกันนั่นแหละ จากเจ้าเดียวกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียของผม ที่ผมมีเดิมอยู่นะครับ คือผมก็ลองทดสอบดูเนาะครับว่ามันจะเป็นยังไง ผลที่ออกมามันลูกมันก็สวยดีนะครับ พอตอน เกิดมานะครับมันก็สมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ ขายาวด้วยเพราะไก่โซนภาคกลางนี่จะตัวใหญ่ขายาวโครงสร้างเขาดีนะครับ แต่ผมมาเอะใจเอ๊ะไก่นี่ ช่วงประมาณสักสองเดือนสองเดือนนะครับ ปีกมันจะเริ่มเห็นชัดเลยนะครับ ว่าปีกมันจะไม่ค่อยสวยนะปีกมันจะห้อยๆย้อนย้อยๆนะครับ ปีกผมก็เลยเอ๊ะลองจับมาดู แล้วมาคลี่ดูโอ้ปรากฏว่าเป็นที่น่าตกใจครับ เอ้ามันปีกช่องนะครับ ปีกช่องเหมือนพ่อมันนะครับ ปีกช่องยาไก่ชุดนั้นมีประมาณแปดตัวแปดตัว แล้วก็ ผมมาดูนั้นปีกช่องเยอะนะประมาณห้าตัวปีกช่องอ่ะบางตัวช่องข้างเดียวบางตัวช่องสองข้างเลยนะครับโอ้รุนแรงนะครับ ผมก็เลยโอ้ตัดสินใจโอ้สงสัยโอ้คงต้องต้องเลิกแล้วต้องเลิกเพาะนะครับ เพราะว่าไก่ปีกช่องนี่ ข้อหนึ่งคือข้อเสียของมันหลักๆ คือมันขายยากนะขายไม่ได้นะครับ เป็นไก่มีตำหนิ คนเขาไม่นิยม แล้วก็เวลาเขาไปใช้ตีอะไรบางทีก็ใช้ตีได้บางทีก็ เวลามันบินมันจะมันจะไม่ มันจะไม่ อะไรอ่ะ มันจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะครับ มันจะมันจั่วลมอะครับ อย่างบางทีอย่างแผงปีกที่มันกระพือนะครับ ตรงนี้มันเป็นช่องว่างทำให้มันบินอะไรไม่ค่อยดีนะครับ อ่าวันนี้แล้วก็ พอดีผมเจอเจอชุดชุดนั้นเจออยู่ ห้าตัวห้าตัวผมว่าโอ้ผมไม่เอาแล้ว ผมคิดว่าโอ้คงต้องหยุดหยุดก่อนนะครับ เพราะมาคลี่ดูแต่ละตัวนี่มันช่องช่องแทบทุกตัวเลยนะครับ ผมก็พอจะสรุปได้เอ๊ะมันยังไงเดี๋ยวผมขอไปดูแม่ แม่ต่อไปแม่ที่สอง แม่ที่สองมันจะห่างกันสักเดือนหนึ่งเพราะผมจะเพาะไล่ๆกันนะครับ อ่าอย่างแม่หนึ่งนี่ผมคือเออคือเสียเวลาละ ต่อไปขอทดสอบแม่ที่สองนะครับ แม่ที่สองเดี๋ยวไปตามกันคลิปหน้านะครับ เพราะว่าที่ตอบมันสั้นได้แค่นี้นะครับ